J สีดำ10สีดำ6สีดำ8สีดำ7สีดำ3สีแดง A สีแดง2สีแดง
อ้าว อ้ามหยุดครับ
ต้องหยุด
ตรงนี้อ้ามมานั่งตรงคุณอานี้
เราผิดเขาจะไม่บอกเจ้าดำแดง
ไม่ได้ค่ะเด็กเรียนไม่เป็นค่ะ
เหมือนออก
มันที่นั่งเฉย
อ่าน
ต่อไหมคะพี่ต่อ
พูดดัง
เอาจ้าเชิญ
อ่ะต่อลูก
พูดเลย โจ๊กเกอร์โจ๊กเกอร์โจ๊กเกอร์2สีดำ J สีแดง K สีแดง Q สีแดง10สีแดง6สีแดง5สีแดง4สีแดง3สีแดง2สีแดง A สีแดง
รอบนึงนะครับ
นี่ขึ้นมาหน่อยลูกโอเค
อย่างนี้เหรอ
อ่าฮะ
A สีดำ K สีดำ 7สีดำ8สีดำ6สีดำ10สีดำ5สีแดง
ถ้าเรามือปิดนี้ได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้
J สีดำ
ตาเห็นอะไรขึ้นสมองจะเห็นไม่สามารถมองทะลุได้
Q สีดำ Q สีแดง K สีแดง J สีแดง
พี่แนน
2สีดำโจ๊กเกอร์
ช่อง
โจ๊กเกอร์โจ๊กเกอร์2สีแดง A สีแดง3สีแดง2สีแดง3สีแดง4สีแดง A สีแดง6สีแดง10สีแดง
ต้องตบมือ
ค่ะ
อ่ะผู้ใหญ่ครับผู้ใหญ่ลองดู
ยังไงต่อไปทีนี้
ผู้ใหญ่ฮะ
มาพี่แนน
พี่แมนบ้างอ่ะพี่แมน
พูดเลยค่ะ ใน
พี่แมนยื่น
กำมือของพี่แนนพี่แนนมองว่าเลขอะไรคะพี่แนนดูเหมือนน้อง
หงายก็ได้
พี่แนนดูพี่แนนดูเหมือนน้อง
ดูยังไง
สูงหน่อยอ่ะน้องดูอย่างนี้ใช่ไหมคะคุณประวิตร
ครับ
ครับแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งอ่ะ นี่ณัฐพลลองทาย โดยการใช้มือกำ
สีแดง
โอเคค่ะ
แล้วก็ใช้คลื่นสมองบางส่วน ที่เขาพอจะมีอยู่นะครับ
โจ๊กเกอร์
โอเคค่ะ
ใช้ถูกสองตัวแล้วนะครับ
สีแดง
โอเคค่ะ
ถูกสีแต่หมายเลขไม่ถูก ไม่สามารถบอกได้
สีดำ
โอเคค่ะ
เมื่อกี้ไม่ถูกนะ
สีดำ
ค่ะ ค่ะ
โจ๊กเกอร์
โอเคค่ะ
แหม่ม
โอเคค่ะ
คุณณัฐพลเดาหรือเปล่าครับเนี่ย
เดาฮะ
โอเคค่ะนั้นพอไหมคะ
โอเคครับ
โอเคค่ะพอนะคะ
เราไม่